BiRdY Channel นำเสนอเรื่องราวสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน อย่าลืมกด Subscribe และติดตามช่องอื่นๆของทาง BiRdY Channel ได้ที่คอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ ขอขอบคุณ Adventure Hostel Bangkok Hostel ชิคๆราคาชิลๆติด BTS สะพานควาย ใกล้ตลาดนัดจตุจักร ประวัติ ไนกี้ หนึ่งในสุดยอดผลิตภัณฑ์ทางด้านกีฬาระดับโลก หลายคนคงคุ้นเคยกับเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬายี่ห้อหนึ่ง ที่มีลักษณะโลโก้เป็นรูปเครื่องหมายถูก หรือก็คือยี่ห้อไนกี้นั่นเอง ไนกี้เป็นชื่อยี่ห้อสินค้าที่นักกีฬาชื่อดังจากทั่วโลกนิยมใช้ และยังถือได้ว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตอุปกรณ์กีฬาต่างๆออกมามากมาย เช่น รองเท้ากีฬา ชุดกีฬา และอุปกรณ์กีฬาอื่นๆ ไนกี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1964 โดยฟิลไนท์และบิล บาวเวอร์แมน ฟิลไนท์เป็นนักกรีฑาของมหาวิทยาลัยออริกอน ซึ่งเขาได้รู้จักบาวเวอร์แมนในฐานะผู้ฝึกสอนวิ่งของตน โดยในเวลานั้น นักกีฬาประเภทลู่และลานชาวอเมริกันส่วนใหญ่ มักจะใส่รองเท้ากีฬาของต่างประเทศ แต่ทั้งสองคนกลับไม่ค่อยจะถูกใจนัก โดยเฉพาะไนท์เขารู้สึกไม่ชอบใจกับราคาที่แพงเกินไป ส่วนบาวเวอร์แมนนั้นกลับรู้สึกไม่ถูกใจในเรื่องของคุณภาพ บาวเวอร์แมนรู้ดีว่าสถิติที่ดีของนักกีฬาขึ้นอยู่กับคุณภาพของรองเท้า ดังนั้นเขาจึงซื้อรองเท้าคู่ใหม่ และพิจารณาดูมันอย่างละเอียดถี่ถ้วน จากนั้นก็ลองทำรองเท้าขึ้นมาใช้เอง และเมื่อไนท์ได้เห็นเช่นนั้น ก็เกิดความคิดว่าในอนาคตเขาจะทำธุรกิจรองเท้าหลังเรียนจบจากมหาวิทยาลัย โดยต่อมาไนท์ก็ก่อตั้งบริษัทผลิตรองเท้าขึ้นด้วยความช่วยเหลือของบาวเวอร์แมน ซึ่งจากข้อมูลบางแหล่งก็ได้มีการบันทึกเอาไว้ว่า ประวัติการก่อตั้งไนกี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 1964 หรือปี 1972 แล้วหากเป็นเช่นนั้น ระหว่างข้อมูลการก่อตั้งบริษัทที่ระบุว่าปี 1964 กับปี 1972 ข้อมูลใดกันแน่ คือข้อมูลที่ถูกต้อง คำตอบก็คือ ถูกต้องทั้งคู่ เพราะในปีแรกที่ก่อตั้งบริษัท พวกเขาไม่ได้ใช้ชื่อว่าไนกี้ แต่ใช้ชื่อ Blue Ribbon Sport ในปี 1971 ได้เริ่มมีการติดชื่อไนกี้ลงบนสินค้าที่ผลิตจาก Blue Ribbon Sport กระทั่งหลังจากนั้น สินค้าที่ติดสัญลักษณ์ไนกี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ และในปี 1972 พวกเขาจึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อบริษัท Blue Ribbon Sport มาเป็นไนกี้ ชื่อของไนกี้หมายถึงเทพีแห่งชัยชนะในตำนานกรีก ซึ่งสำเนียงกรีกจะอ่านคำนี้ว่านิกี้ โดยมีภาพลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ดังนั้นโลโก้เครื่องหมายถูกก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนปีกของเทพีนิกี้หรือไนกี้นั่นเอง แต่ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นก็คือโลโก้เครื่องหมายถูกของไนกี้มีราคาค่าออกแบบที่ถูกเหลือเชื่อ เพราะมันมีราคาเพียงแค่ 35 ดอลลาร์เท่านั้น โดยผู้ออกแบบก็คือนักศึกษาปริญญาโทชื่อว่าแคโรลีนเดวิสัน จึงถือได้ว่านี่เป็นการซื้อลิขสิทธิ์โลโก้ที่มีการตลาดระดับโลกในราคาที่ถูกแสนถูก ซึ่งหากคิดเป็นเงินไทย โลโก้ระดับโลกนี้จะมีราคาเพียงแค่ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง หลังก่อตั้งบริษัทได้ประมาณ 30 ปี ไนกี้ก็เติบโตขึ้นมาก โดยยอดขายในรอบ 1 ปี จะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 350,000 ล้านบาท ทั้งๆที่ธุรกิจอุปกรณ์กีฬานั้นถือได้ว่ามีคู่แข่งอยู่มากมายหลายบริษัท แต่ไนกี้ก็ยังสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม ทั้งนี้ก็เป็นเพราะความพยายามที่ไม่หยุดยั้งเพื่อการพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพที่ดีกว่าเดิม และมีการพัฒนาสินค้าแบบใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกชื่นชอบมากที่สุด เช่น การผลิตรองเท้ากีฬาที่ให้ความรู้สึกใส่สบายและถนอมเท้า การจับจุดขายที่ถูกต้อง ส่งผลให้ไนกี้เป็นบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬาที่มีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ บริษัทผลิตเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาชั้นนำมักจะทุ่มเม็ดเงินเป็นจำนวนมากเพื่อใช้สำหรับการโฆษณา โดยจะเลือกใช้นักกีฬาดังๆมาเป็นผู้นำเสนอสินค้า ไนกี้เองก็เช่นเดียวกัน เพราะการให้ผู้บริโภคเห็นว่านักกีฬาที่มีชื่อเสียงยังเลือกใช้สินค้าของตนนั้น มีผลประโยชน์อย่างมหาศาลต่อการขายสินค้า ในช่วงแรกของการตั้งบริษัท ไนกี้พยายามให้นักกรีฑาประเภทลู่และลานใส่รองเท้าของบริษัทตน ซึ่งปรากฏว่านักกีฬาหลายคนที่ใส่ไนกี้ทำผลงานออกมาได้ดีในการแข่งขัน ดังนั้นในปี 1970 นักกีฬาของสหรัฐอเมริกาจำนวนหนึ่ง จึงนิยมใส่รองเท้าไนกี้เข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ซึ่งในจำนวนนั้นก็เป็นนักวิ่งมาราธอนถึง 70% นั่นจึงทำให้รองเท้าไนกี้กลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว รองเท้าไนกี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เนื่องจากมีน้ำหนักเบาและมีสีสันที่สดใสกว่ารองเท้ารุ่นเก่าๆ อีกทั้งการโฆษณาด้วยการใช้นักกีฬาชื่อดัง และไม่ได้เจาะจงลูกค้าที่เป็นนักกรีฑาเพียงอย่างเดียว โดยจะเห็นได้จากช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 ไนกี้ได้ตัดสินใจทำสัญญากับจอห์นแมคเคนโร นักกีฬาเทนนิสชื่อก้องโลก จึงทำให้ขอบเขตการผลิตรองเท้าขยายกว้างออกไปอีก และเมื่อแมคเคนโรได้รับชัยชนะจากการแข่งขัน ก็ยิ่งส่งผลให้ไนกี้กลายเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ไนกี้ก็ยังทำสัญญากับไมเคิลจอร์แดน นักบาสเกตบอลผู้โด่งดังของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เนื่องจากไนกี้มีแผนที่จะบุกตลาดรองเท้าบาสเกตบอล ผลจากการโฆษณาที่มีจอร์แดนเป็นนายแบบโฆษณา ได้รับกระแสตอบรับที่ยอดเยี่ยมมาก เพราะผู้คนในช่วงปลายทศวรรษ 1980 สามารถจดจำไนกี้ได้เกือบหมด และชื่อเสียงของไมเคิลจอร์แดน ก็ทำให้ไนกี้ก้าวขึ้นไปอยู่แถวหน้าในวงการรองเท้ากีฬา ไนกี้ขยายตลาดออกไปสู่กีฬาอีกหลายชนิด โดยมีไทเกอร์วูดส์นักกอล์ฟชื่อดังเป็นผู้นำเสนอสินค้าคนใหม่ หรืออังเดร อากาซี่ นักเทนนิสระดับโลกก็ยังเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของไนกี้ นอกจากนี้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี 2000 ไนกี้ยังได้ให้การสนับสนุนชุดนักกีฬาทีมชาติของอีก 17 ประเทศทั่วโลก หลังการก่อตั้งบริษัทขึ้นมา ไนกี้ก็พยายามคิดค้นเทคนิคลูกเล่นใหม่ๆมากมาย โดยถึงแม้พวกเขาจะเริ่มต้นมาจากการทำเฉพาะรองเท้ากีฬา แต่ในปัจจุบันไนกี้กลับมีสินค้ามากถึง 200 ชนิด โดยตัวอย่างสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงเทคนิคอันล้ำหน้าของไนกี้คือ Waffle Ball Tom Peach และ Nike Air ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงแรกของการตั้งบริษัท Waffle Ball Tom Peach เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ไนกี้ประสบความสำเร็จ ส่วน Nike Air ก็ถือว่าเป็นกุญแจแห่งการก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของวงการอุปกรณ์กีฬา หลายคนคงรู้จักและเคยได้กินขนมวาฟเฟิลหรือขนมรังผึ้ง ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่บาวเวอร์แมนได้เห็นจากแบบพิมพ์ที่ภรรยาของเขาใช้สำหรับทำขนมวาฟเฟิลซึ่งช่วยจุดประกายความคิดดีๆของเขาขึ้นมาได้ และบาวเวอร์แมนก็ได้ทำการทดลองด้วยการใส่ยางลงไปในแบบพิมพ์ จนได้ออกมาเป็นวาฟเฟิลยาง จากนั้นเขาก็ตัดแผ่นยางให้เข้ารูป และนำไปติดที่ใต้พื้นรองเท้า บาวเวอร์แมนเชื่อว่าการติดวาฟเฟิลยางที่ใต้พื้นรองเท้า จะสามารถช่วยลดความลื่น ซึ่งก็จะทำให้นักกีฬามีสถิติที่ดีขึ้น และยังช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้อีกด้วย ที่สำคัญกระแสตอบรับจากการทดลองใช้งานของเหล่านักกีฬาก็ถือว่าไม่เลวเลยสำหรับการใช้แผ่นยางวาฟเฟิลซึ่งมีความยืดหยุ่นดีมาก และการคิดค้นเทคนิคนี้ก็ยิ่งทำให้ผู้คนมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าไนกี้ไม่ใช่แค่เพียงบริษัทที่ผลิตรองเท้าด้วยวิธีการเก่าๆอีกต่อไป สำหรับที่มาของ ไนกี้ Air นั้นนับได้ว่าน่าประหลาดใจซะยิ่งกว่า เพราะมันล้ำหน้าและก้าวกระโดดเทคนิคการใช้แผ่นวัฟเฟิลยางไปอย่างสิ้นเชิง เพราะเทคนิคนี้จะเป็นการใช้อากาศใส่เข้าไปในรองเท้า เพื่อลดการกระแทกของเท้า ซึ่งผู้คิดค้นการใส่อุปกรณ์ที่ใช้อากาศเข้าไปติดกับรองเท้าเป็นคนแรกคือ เอ็ม แฟรงค์ รูดี้ โดยตอนนั้นเขาทำงานอยู่ในองค์กรการบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา หรือ NASA รูดี้มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่า อุปกรณ์ที่เขาคิดค้นขึ้นจะช่วยลดแรงกระแทกที่เท้า และข้อเท้าของนักกีฬาได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงนำความคิดของตนเองไปเสนอแก่บริษัทต่างๆ แต่ปรากฏว่าไม่มีบริษัทไหนเลยที่จะยอมรับฟังข้อเสนอของรูดี้ ยกเว้นก็เพียงแค่บริษัทเดียวเท่านั้นคือ ไนกี้ ที่ตั้งใจรับฟังความคิดของเขาอย่างจริงจัง การทำช่องอากาศให้อยู่ในชั้นรองเท้านั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะรองเท้ากีฬาจำเป็นต้องมีความบาง แต่หลังจากที่รูดี้กับไนท์ได้พยายามทดลองและพัฒนากันอยู่หลายต่อหลายครั้ง ในที่สุดพวกเขาก็สามารถผลิต ไนกี้ Air ให้สำเร็จขึ้นมาจนได้ ซึ่งต่อมาเมื่อเหล่านักกีฬาที่สวมใส่รองเท้า ไนกี้ Air ต่างก็พากันทำลายสถิติไปมากมายหลายรายการ ไนกี้ Air ก็กลายเป็นสินค้าที่ขายดิบขายดีทันที แม้ว่าราคาของมันจะแพงมากก็ตาม แล้วหลังจากนั้น ไนกี้ก็คิดค้นเทคนิคเกี่ยวกับการใช้อากาศขึ้นมาอีกหลายอย่าง และทำสินค้าใหม่ๆในชื่อ Air ออกมามากมาย แต่การพัฒนาก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เพราะ ไนกี้ก็ยังได้คิดค้นรองเท้าที่สามารถสวมใส่ในน้ำได้อีกด้วย